พี่น้องมาเห็นเห็ดอีกแล้ว อันนี้เป็นเห็ดอันนี้แม่พี่น้อง เห็ดนางฟ้าแม่เห็ดอันนั้นแม่พูน่ะ อ่อนๆรวยสวยอยู่พี่น้องจ๋า เต็มขอนเลยป๊าดโถ ป๊าดพี่น้องจ๋าพูน่ะ พูน่ะพูน่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพูน่ะ นั่นก็แม่น นี่ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พูน่ะ พี่น้อง มืดขอนนี่เลยเด้อนี่ โอ้ยคนกับมาย่างหมาบัดนี้ข่อยมาอยากได้แต่น้อนี่เนาะ พูน่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ มันหลีอยู่พุ่นอีกพี่น้องเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวข่อยพาไปเบิ่งทางนี้ มันจะเป็นตะมืนลงน้ำบ่นี่ โอ้โอ้โอ้ พุ่นน่ะพี่น้อง บ่เอาสิได้บ่นี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ล่ะจ้า โอ้ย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  สะออน พี่น้องจ้า ป๊าดโถ่ ห่วยห่วยห่วยตัวข่อยหิวกระตาข่อยไปทางไหนน้องบาด พี่น้อง เบิ่งเนี่ย มาสะออนเห็ดนางฟ้าน้ำข่อยมาสะออนเห็ดน้ำข่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยต้องไปเอิ้นผัวข่อยขึ้นมากก่อนพี่น้อง ปาดโถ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  ปาดโถพี่น้องปาดโถปาดโถปาดโถข่อยสิเฮ็ดจังไดเอาบัดนี้ข่อยมาสะออนซ่อนสัตว์พี่น้องบัดนี้ พูดน่ะ พูดน่ะ โอ้ยหัวสระเอ็ดเห็ดพี่น้อง พูดน่ะแม่อ่อนๆอยู่แม่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ๋า งายลงน้ำนี่ซะล่ะ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย โอ้ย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 ข่อยอยากได้ข่อยอยากได้ข่อยอยากเอา ข่อยต้องไปเอากระตาน้ำผัวข่อยมาก่อน พี่น้อง ผัวกับลูกข่อยคือมาไปไว้ไปว่าเถอะละเหรอ พุ่นแม่ ลูกเจ้าเบิ่งดู พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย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 อ้อมต้นเลยพี่น้องจ้ะ อ้อมต้นเลยเนี่ย ว้ายตายเดียว ข่อยมาอยากได้แต่น้อ อันคนย่างมากับบนนี้ได้บัดนี้ จอบเบิ่งข่อยคือใดเนาะว่าอีนางอันนี้มันเสียวเห็ดบ่นี่หือว่าติ พี่น้องเอ้ย หน่อยจะเบิ่งคักๆ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องอ่อนๆอยู่เสีย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะแม่ พุ่นน่ะแม่พี่น้อง โอ้ยตายเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเลย พุ่นน่ะ ห่วย จังได้ก็ต้องไปเอาเด้อนี่เด้อ ไปเอิ้นผัวข่อยก่อน ปาดปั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 ด ปาดปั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 ดปาด ปาดพี่น้องปาด อยากกรี๊ดดังๆนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นี่ นั่น พูดนะ ขึ้นไป พูดนะพี่น้องจ้า พูดนะ อ่อนๆพี่น้องเอ้ยอ่อนคักอ่อนเนี่ย โอ้ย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  เจ้าสะอ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง โอ้โห เต็มเลย โคตราปายโคตราเห็ด โอ้ย่างบ่ได้คนย่างมา ปาดพี่น้อง ต้มยำ เสียงผัวข่อยมาแล้วเมียบ่ทันได้ไปเมียกำลังถ่ายเห็ดอยู่เมียบ่ไปผัวกับลูกข่อยขึ้นมาแล้วพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ข่อยจะต้องเอาเอาใส่กระตาไป ก็บ่มีถุงมีดก็บ่มีพี่น้อง พุ่นน่ะ
Mommy, do you want sandwich? You're not answering.
บึ อีแม่อยู่นี่แม่เบิ่งเห็ดอยู่นี่แม่สะอ่อนเห็ดอยู่นี่
Dad, Daddy took me away from you.
ที่ I know darling.
Are you in the water?
Yes.
I want the mushroom.
Hmm.
I want this mushroom. You see? พุ่นน่ะ เต็มเลย
Not really. Jasmine, don't go in your. You have to be quick then. Somebody came, you put it in the bag. Come on.
Come on, here, back back with you.
Yeah, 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 put it.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว It's okay, it's okay.
How are we gonna cut it off?
อีหลาอย่าเบาแห้ง
Let's see.
อีหลาอย่าเบาแห้ง อีหลาอย่าเบาแห้งเดี๋ยวคนสิว่าอีแม่ ทำไรธรรมศาสตร์ ป๊าดพี่น้อง เห็นแบบนี้ก็อดบ่ได้ละค่ะเด้อ คนมาหลายหลายพี่น้องคนก็มาย่างหมาอยู่บ่เศร้าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  เบิ่ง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  ข่อยสะออนข่อยสะออน
Because that's what you need now. So it's not been able to be
แม่นหมดเด้อพี่น้องแม่นหมดเด้อพี่น้องแม่นหมดโอเคโอเคโอเค darling แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You want it now?
เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่แหละจ้าพี่น้องได้มาเท่านี่แหละค่ะพี่น้องจ้า <laughs> โอ้ยมุนมาเลยค่ะพี่น้องจ้าเออบ่ได้เอาถุงบ่ได้เอามีดไปพี่น้องจ้าผัวก็ผัวเบิ่งทางให้แล้วพี่น้องตอนแรกว่าสิบ่เอาโอ้ยอดบ่ได้ดอกพี่น้องงามแฮงปานนี้เนาะพุ่นน่ะก็เลยเออเอาเล่าเอาเล่าเอาข้าวเดียวพี่น้องจ้าเนี่ยผัวเบิ่งต้นทางให้นะคะ <laughs> แต่มาพ่อเพิ่นบอกว่าแล้วผัวมีการบอกว่าอย่าเอาไปหลายเอาไว้นั่นละว่าซั่นว่าเอาเอาไปพ่อกินกับพ่อว่าซั่นว่าเจ้าสิเอาไปเมิดหยังว่าซั่นว่าอืมจะถุงอีหยังก็บ่ได้เตรียมพร้อมไปเนาะค่ะพี่น้องจ้ากาไปย่างซื่อๆเนาะแต่ก็เลยได้มาเออเอาเอาซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละซั่นก็ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อได้หลายเติบอยู่นะคะกระตาหน่อยซื่อๆเด้อนี่เหล่ามานำนี่โอ้บ่ได้ตัดหอดขามันออกพี่น้องจ้านี่แหละจ้าผัวก็บอกว่าเอาแค่พ่อกินพ่อว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าฝรั่งเพิ่นก็บ่บ่เก็บบ่หยังเนาะก็คือว่านั่นล่ะต้องก็ต้องเข้าใจเนาะค่ะเนาะเทิงเพิ่นก็ย้านคนน่ะคนน่ะมาเห็นมามาพ้อจังซี่นะว่าเมียเก็บเก็บเห็ดอยู่หาลางเที่ยก็คือบอกแหละค่ะพี่น้องจ้าหาลางเที่ยคนฝรั่งคนอังกฤษเขาเจ้าก็สิอนุรักษ์ไว้น่ะนะบ่ให้เฮาเก็บบ่ให้เฮาทำลายธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องจ้าแต่ว่าก็อ้าวข้อยเป็นคนไทยเนาะข้อยเห็นอิหยังมันกินได้ข้อยก็เก็บแหละค่ะพี่น้องจ้าโดยเฉพาะเห็ดนางฟ้าอ่อนรวยสวยอยู่อย่างนี้นะจ๊ะไม่เก็บไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ้าโอ้ยนะคะพี่น้องนี่ยังยังบักหลายเลยเด้อพี่น้องนี่อันนี้มาดามเอามาแค่นิดเดียวเองนะคะพี่น้องมาดามเอามาแค่นิดเดียวเองนะจ๊ะโอเคค่ะพี่น้องจ้าอืมนี่แหละค่ะนะคันไปผู้เดียวกะสิเล่าเอาหลายกว่านี้อยู่นะคะแต่ว่าก็คือว่าล่ะกะตาหน่อยพี่น้องจ้าเอาพ่อพ่อพ่อเต็มกะตาหน่อยกับพ่อนะคะพี่น้องจ้าเต็มถุงหน่อย <laughs> ลูกกะญาติพ่อลูกลูกกับมามี่มามี่อยู่ตามภาษาเด็กหน่อยเนาะกันวันนี้มาแม่คนมาแล้วก็บอกเป็นภาษาอังกฤษนะนะเขาก็สิเข้าใจนะแล้วก็ฮ้องถามแม่นำหาทั้งเทียแม่ได้ได้เฮ็ดหลายไปได้เฮ็ดหลายไปจังสินะเขาก็เข้าใจเนาะเขาก็เออเราได้ก็เอาเอาได้เท่าใดเอาซำนั่นล่ะพี่น้องจ้าอ่ะโอเคจ้านี่ล่ะพี่น้องจ้านี่ล่ะได้มาเดี๋ยวสิตัดขาตัดแข้งมันล่างก่อนพี่น้องเด้อโอเคค่ะ